สวัสดีครับ เราเข้าสู่ห้องสมุดราษฎรนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับผม สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วย วันนี้อ่านหนังสือกันต่อนะฮะ กับ คลื่นเทค พลิกโฉมโลกครับ The Coming Wave นั่นเอง แต่ว่าก่อนอื่นต้องแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียด้วยนะฮะ ใน เอ่อ เหตุการณ์โจมตี นะที่เกิดขึ้นในวันนี้นะที่ไทยกับ ระหว่างไทยกัมพูชานะครับ เอ่อ ผมว่าสงครามเนี่ย มันยังเพิ่งเริ่มต้นนะครับ มันยังเพิ่งเริ่มต้น มันไทยเองก็ไม่น่าจะปล่อยให้มันยืดเยื้อไปกว่านี้นะครับ แต่ที่แน่คือการโจมตีครั้งนี้ของกัมพูชาเนี่ยส่งผลต่อประชาชน นะครับ และนั่นคือ นั่นคือสิ่งที่ทำให้กัมพูชาน่าจะ ถูกตัดสินจากทั่วโลกครับว่าเป็นฝ่ายผิดจริงๆ ถือว่าเป็นการเดินหมากที่ผิดมากนะฮะในรอบนี้ แต่ว่า ผมเชื่อว่ามันจะจบเร็ว นะไม่ว่ายังไงก็ตามมันจะจบเร็ว ถึงแม้มันจะเกิดขึ้นแล้วแต่ว่ามันจะจบเร็วครับ คือไทยเราขยับนิดเดียวเขาก็เละแล้วฮะแต่ว่ามันไม่น่าจะต้องขนาดนั้นนะ เอาเป็นว่า เอ่อถ้าไทยจะโจมตีกลับไปเนี่ยก็โจมตีถ้าเป็นค่ายทหารเด้ออย่าให้โดนประชาชนนะครับ ให้มันจบๆไปแล้วก็ จะขึ้นศาลจะอะไรก็ว่ากันไป นะครับพอให้อย่าให้มีผลกระทบกับ ประชาชน นะทั้งสองฝ่าย อืมจริงๆมันเรื่องของอำนาจเนาะไม่ใช่เรื่องของใครเลย นะฮะ นะเอาเป็นว่า ให้เป็นหน้าที่ของทางทหารฮะเราอย่าไปแชร์อะไรก็ตามที่เป็นความลับของทางประเทศไทยก็แล้วกันนะครับทำหน้าที่ของเราต่อไป อ่านหนังสือกันต่อฮะมาต่อกันที่หน้าสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ การโจมตีด้วยข้อมูลที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สหภาพโซเวียตเคยให้ทุนสนับสนุนแคมเปญบิดเบือนข้อมูลโดยเผยแพร่ทฤษฎีสมคบคิด ว่าเชื้อไวรัสเอดส์เป็นผลจากโครงการอาวุธชีวภาพของสหรัฐ หลายปีให้หลังบางชุมชนยังคงเผชิญกับผลกระทบและความไม่ไว้วางใจที่เกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านี้แต่ขณะเดียวกันแคมเปญที่ใช้ข้อมูลบิดเบือนก็ยังคงดำเนินต่อไป ตามข้อมูลของ Facebook หน่วยปฏิบัติการของรัสเซียเคยสร้างคอนเทนต์ปลอมมากกว่า แปดหมื่น ชิ้นบนแพลตฟอร์มของ Facebook ในช่วงการเลือกตั้งสหรัฐ <coughs> ในปี สองพันสิบหก ซึ่งสามารถเข้าถึงประชาชนอเมริกันมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านคน เครื่องมือดิจิทัลที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ จะทำให้ปฏิบัติการข้อมูลเหล่านี้รุนแรงขึ้นอีก ไม่ว่าจะเป็นการแทรกแซงการเลือกตั้ง การขยายความขัดแย้งทางสังคม หรือแม้แต่การสร้างแคมเปญปลอมที่ดูเหมือนมาจากประชาชนทั่วไป เพื่อตอกลิ่มความแตกแยก และที่น่ากังวลคือมันไม่ได้มีแค่รัสเซียที่ทำแบบนี้ ในปัจจุบันมีกว่า เจ็ดสิบ ประเทศที่ถูกตรวจพบว่ามีการดำเนินแคมเปญบิดเบือนข้อมูล จีนกำลังเร่งพัฒนากลยุทธ์ให้ทัดเทียมรัสเซีย ตุรกีและอิหร่านก็กำลังเสริมศักยภาพของตนเอง และแน่นอน ซี ไอ เอ เองก็ไม่ใช่ผู้เล่นหน้าใหม่ในสงครามข้อมูลนี้ เมื่อต้นช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า กระแสข้อมูลบิดเบือนที่แพร่สะพัดไปทั่วได้ส่งผลร้ายแรงถึงชีวิต งานวิจัยของมหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลอน วิเคราะห์ทวีตกว่า สองร้อย ล้านทวีตที่พูดถึงโควิด สิบเก้า ในช่วงล็อกดาวน์ครั้งแรก และพบว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของบัญชีที่มีอิทธิพลและก็ สนับสนุนการเปิดอเมริกาอีกครั้งเป็นบอท นี่เป็นปฏิบัติการเครื่องจักรโฆษณาชวนเชื่อที่มีความเป็นไปได้สูงว่ามาจากรัสเซีย โดยมีเป้าหมายเพื่อทำให้วิกฤตสาธารณสุขครั้งใหญ่ที่สุดในรอบศตวรรษยิ่งเลวร้ายลง Deepfake ทำให้การโจมตีด้วยข้อมูลเป็นไปโดยอัตโนมัติ ก่อนหน้านี้การสร้างข่าวปลอมและแคมเปญบิดเบือนต้องใช้แรงงานมหาศาล แม้ว่าการสร้างบอทหรือเนื้อหาปลอมจะไม่ใช่เรื่องยาก แต่ส่วนใหญ่ยังมีคุณภาพต่ำ มักถูกจับได้ง่าย และไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในการเปลี่ยนพฤติกรรมของเป้าหมาย แต่สื่อสังคมคุณภาพสูง กำลังเปลี่ยนเกมนี้ไปโดยสิ้นเชิง ไม่ใช่ทุกประเทศที่มีงบประมาณเพียงพอในการสร้างโปรแกรมเผยแพร่ข้อมูลเท็จขนาดใหญ่ ที่ต้องมีสำนักงานเฉพาะและบุคลากรที่ผ่านการฝึกอบรมจำนวนมาก แต่นั้นไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป เมื่อ Deepfake สามารถสร้างเนื้อหาที่สมจริงได้เพียงแค่คลิกเดียว ส่วนใหญ่ความวุ่นวายที่มันจะเกิดขึ้นไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่จะเกิดจากแคมเปญข้อมูลเท็จที่มีอยู่ ได้รับการเสริมพลัง ขยายขอบเขต และถูกกระจายไปยังกลุ่มผู้ไม่หวังดี ที่มีแรงจูงใจ หลากหลายมากขึ้น การเพิ่มของสื่อสังเคราะห์ที่ผลิตได้เป็นจำนวนมากในต้นทุนต่ำ กำลังทำให้ทั้งข้อมูลเท็จที่ถูกสร้างขึ้น โดยมีเจตนาหลอกลวง และข้อมูลผิดพลาด ที่แพร่กระจายโดยไม่ได้ตั้งใจ ทวีความรุนแรงขึ้นพร้อมกัน หากข้อมูลที่คลุมเครือและไม่น่าเชื่อถือหลั่งไหลเข้ามามากจนควบคุมไม่ได้ สังคมจะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า อินโฟคาลิปซี จุดที่เราไม่สามารถแยกแยะความจริงออกจากสิ่งปลอมแปลงได้ เมื่อระบบนิเวศของข้อมูลเต็มไปด้วยข้อมูลเท็จ รากฐานของความรู้ ความไว้วางใจ และความเป็นปึกแผ่นทางสังคม ซึ่งเป็นกาวที่ยึดสังคมไว้ด้วยกันก็จะค่อยๆล่มสลาย ตามรายงานของสถาบันบรูคกิ้ง การมีสื่อสังเคราะห์ที่สมบูรณ์แบบอยู่ทั่วไปนั้นหมายถึงการบิดเบือนการสนทนาในระบอบประชาธิปไตย การบงการการเลือกตั้ง การทำลายความเชื่อมั่นในสถาบัน การทำให้วงการสื่อมวลชนอ่อนแอลง การขยายความแตกแยกในสังคม การบ่อนทำลายความปลอดภัยของสาธารณะ และการสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงของบุคคลสำคัญที่ยากจะเยียวยา รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่มาจากการเลือกตั้ง และผู้สมัครรับเลือกตั้ง ไม่ใช่ทุกปัจจัยที่ทำให้สังคมเปราะบาง จะมาจากผู้ไม่หวังดีเสมอไป บางครั้งความเสียหายเหล่านี้เกิดจากความตั้งใจดี ที่ขยายข้อมูลผิดพลาดโดยไม่ตั้งใจ ทำให้ความเปราะบางสังคมเพิ่มขึ้นทั้งจากความจงใจและความพลั้งเผลอ หัวข้อต่อมาครับ ห้องแลบที่รั่วไหลและความไร้เสถียรภาพที่ไม่ได้ตั้งใจ หนึ่งในห้องปฏิบัติการที่ปลอดภัยที่สุดในโลก กลุ่มนักวิจัยกำลังทดลองกับเชื้อโรคที่มีอันตรายถึงชีวิต ต่อจากนั้นก็ไม่มีใครแน่ใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แม้ในภายหลังจะมองย้อนกลับไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับงานวิจัย ก็ยังคงคลุมเครือ สิ่งที่แน่นอนก็คือในประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความลับ และรัฐบาลที่มีการควบคุมอย่างเข้มงวด จู่ๆก็มีโรคระบาดเริ่มแพร่ระบาด ไม่นานนักโรคนี้ก็ปรากฏในหลายพื้นที่ทั่วโลก รวมถึงสหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา และที่อื่นๆ สิ่งที่แปลกก็คือโรคนี้ดูเหมือนไม่ใช่เชื้อที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติทั้งหมด ลักษณะบางอย่างของมันทำให้นักวิทยาศาสตร์เกิดความกังวล และบ่งชี้ว่ามีบางอย่างผิดพลาดร้ายแรงภายในห้องแลบ มันอาจไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จากนั้นจำนวนผู้เสียชีวิตก็เริ่มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ห้องแลบที่ควรจะปลอดภัยที่สุดในโลก กลับไม่ได้ดูปลอดภัยต่อไป หากฟังเรื่องเออหากเรื่องนี้ฟังดูคุ้นๆ มันอาจไม่ใช่เรื่องที่คุณกำลังคิดถึง นี่คือเหตุการณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กับการระบาดของไข้หวัดใหญ่ที่เรียกว่าไข้หวัดรัสเซีย หรือ Russian Flu นะครับ ซึ่งถูกพบครั้งแรกในประเทศจีน ก่อนที่จะตรวจพบในสหภาพโซเวียตและแพร่กระจายออกไป มีรายงานว่ามันฆ่าชีวิตผู้คนมากถึง เจ็ดแสน ราย สิ่งที่ผิดปกติเกี่ยวกับไวรัส เอช วัน เอ็น วัน สายพันธุ์นี้คือ มันมีลักษณะใกล้เคียงกับสายพันธุ์ที่เคยระบาดในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ อย่างมาก โรคนี้ส่งกระทบต่อคนหนุ่มสาวอย่างหนัก ซึ่งอาจเป็นสัญญาณว่าพวกเขามีภูมิคุ้มกันต่อไวรัสนี้ น้อยกว่าผู้ที่เคยเผชิญกับมันเมื่อหลายสิบปีก่อน มีทฤษฎีมากมายเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไวรัสนี้หลุดออกมาจากชั้นดินเยือกแข็งถาวรหรือไม่ หรือมันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการอาวุธชีวภาพขนาดใหญ่และลึกลับของรัสเซีย จนถึงตอนนี้คำอธิบายที่น่าเชื่อถือที่สุดคือมันรั่วไหลออกมาจากห้องแลบ ไวรัสสายพันธุ์เก่าจากทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ อาจหลุดออกมาโดยบังเอิญระหว่างการทดลองพัฒนาวัคซีน และในที่สุดการระบาดครั้งนั้นเกิดขึ้นจากงานวิจัยที่มีเจตนาดี ซึ่งตั้งใจจะป้องกันการระบาดแทนที่จะเป็นต้นเหตุของมัน ห้องปฏิบัติการชีวภาพอยู่ภายใต้มาตรฐานสากลที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ห้องแลบที่ปลอดภัยที่สุดเรียกว่า บี เอส แอล โฟร์ หรือ Biosafety Level โฟร์ ซึ่งเป็นมาตรฐานการควบคุมสูงสุดสำหรับการทำงานกับเชื้อโรคอันตรายที่สุด สถานที่เหล่านี้ถูกปิดผนึกไว้อย่างดีที่สุด การเข้าออกต้องผ่านห้องสุญญากาศหรือ Airlock ทุกอย่างที่นำเข้าและออกต้องผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มงวด บุคลากรทุกคนต้องสวมชุดแรงดันพิเศษ ผู้ที่ออกจากห้องปฏิบัติการต้องอาบน้ำฆ่าเชื้อ วัสดุทั้งหมดต้องถูกกำจัดตามมาตรฐาน เอ่อ ตามมาตรการความปลอดภัยสูงสุด ของมีคม ของมีขอบคมทุกชนิดที่สามารถเจาะถุงมือหรือชุดป้องกันได้ถูกห้ามใช้ นักวิจัยในห้องปฏิบัติการ บี เอส แอล โฟร์ ได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวด เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยทางชีวภาพที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยมีมา อย่างไรก็ตามอุบัติเหตุและการรั่วไหลยังคงเกิดขึ้น ตัวอย่างหนึ่งคือไข้หวัดรัสเซียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และเพียง สอง ปีต่อมา สปอร์ของแอนแทรกก็ถูกปล่อยออกมาโดยไม่ตั้งใจจากโรงงานอาวุธชีวภาพลับของสหภาพโซเวียต ก่อให้เกิดการระบาดของโรคเป็นวงกว้างกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร และฆ่าชีวิตผู้คนไปอย่างน้อย หกสิบหก คน ในปี สองพันเจ็ด เกิดท่อรั่วที่สถาบันเพอร์ไบต์ในสหราชอาณาจักร ซึ่งรวมถึงห้องปฏิบัติการ บี เอส แอล โฟร์ ทำให้เกิดการระบาดของโรคปากและเท้าเปื่อย สร้างความเสียหายเป็นมูลค่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นักวิจัยของบริษัทเภสัชกรรมใกล้ฟิลาเดลเฟีย ทิ้งหลอดเก็บเชื้อไข้ทรพิษไว้ในช่องแช่แข็งที่ไม่มีการทำเครื่องหมายและไม่ได้ล็อก โชคดีที่มีคนมาพบระหว่างทำความสะอาดช่องแช่แข็ง บุคคลนั้นสวมหน้ากากและถุงมือ จึงทำให้รอดพ้นจากอันตรายไปได้ หากเชื้อหลุดออกไปผลที่ตามมาคงเป็นหายนะ ก่อนที่ไข้ทรพิษจะถูกกำจัดไปมันได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ล้านคน ในศตวรรษที่ ยี่สิบ เพียงศตวรรษเดียว โดยมีอัตราการแพร่ระบาดใกล้เคียงกับสายพันธุ์ที่ติดต่อได้ง่ายของโควิด สิบเก้า แต่มีอัตราการเสียชีวิตสูงกว่าโควิด สิบเก้า ถึง สามสิบ เท่า ซาร์ส ถูกกำหนดให้เก็บรักษาในสภาพแวดล้อมระดับ บี เอส แอล ทรี หรือ บี เอส แอล สาม นะครับ แต่กลับหลุดออกมาจากห้องปฏิบัติการไวรัสวิทยาในสิงคโปร์ ไต้หวัน แล้วก็จีน ที่น่าตกใจคือมันหลุดออกมาถึง สี่ ครั้งจากห้องแลบเดียวกันในปักกิ่ง ข้อผิดพลาดเหล่านี้ล้วนเกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์และดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย กรณีของสิงคโปร์เกิดจากนักศึกษาปริญญาโทที่ไม่รู้ว่ามีเชื้อซาร์อยู่ ไต้หวันเกิดจากนักวิจัยที่จัดการขยะอันตรายทางชีวภาพผิดพลาด ส่วนในปักกิ่ง การรั่วไหลเกิดจากการทำลายฤทธิ์ไวรัสที่ไม่สมบูรณ์ และการจัดการในห้องปฏิบัติการที่ไม่มีความปลอดภัยทางชีวภาพ และนั่นยังไม่รวมถึงอู่ฮั่น ซึ่งเป็นที่ตั้งของห้องปฏิบัติการ บี เอส แอล โฟร์ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นศูนย์กลางวิจัยโคโรนาไวรัส แม้ว่าจำนวนห้องปฏิบัติการ บี เอส แอล โฟร์ จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ตามดัชนีความมั่นคงด้านสุขภาพโลก มีเพียงหนึ่งในสี่เท่านั้นที่ได้คะแนนความปลอดภัยในระดับสูง ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสิบหก นักวิจัยพบว่ามีการสัมผัสเชื้อโรคอันตรายสูงอย่างจงใจหรือโดยอุบัติเหตุอย่างน้อย เจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง ส่วนใหญ่เป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ที่รับการฝึกฝนมาอย่างดีเยี่ยมก็อาจพลาดได้ เช่น เผลอถูกเข็มตำ ขวดตัวอย่างตกแตก หรือเตรียมการทดลองผิดพลาดเล็กเพียงเล็กน้อย ที่จริงแล้วตัวเลขนี้อาจต่ำกว่าความเป็นจริง เพราะมีนักวิจัยเพียงไม่กี่คนที่รายงานอุบัติเหตุเหล่านี้ต่อสาธารณะ หรือแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันที จากการสำรวจเจ้าที่ความปลอดภัยทางชีวภาพพบว่าหลายหลายคนไม่เคยรายงานอุบัติเหตุให้หน่วยงาน ภายนอกทราบเลย ในปี สองพันสิบสี่ การประเมินความเสี่ยงของสหรัฐคาดการณ์ว่าในช่วงเวลา สิบ ปี โอกาสที่ห้องแลบ สิบ แห่งจะเกิดการรั่วไหลครั้งใหญ่มีสูงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และความเสี่ยงที่เหตุการณ์นั้นจะนำไปสู่การระบาดใหญ่อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเชื้อโรคใดควรหลุดออกไป แต่ความจริงคือมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้ว่าห้องแลบเหล่านี้จะมีมาตรการป้องกันที่เข้มงวดที่สุด แต่ก็ยังมีช่องโหว่ ไม่ว่าจะเป็นข้อผิดพลาดในขั้นตอน เทคโนโลยีที่ล้มเหลว หรือกฎระเบียบที่ไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้เสมอไป แค่หลอดดูดสารสั่น พลาสติกป้องกันฉีกขาด หรือหยดสารที่หกลงบนรองเท้า เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆเหล่านี้ล้วนเป็นจุดบกพร่องที่ทำให้เกิด เชื้อโรคหลุดออกมาโดยไม่ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุโดยบังเอิญ และเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นประจำ อย่างไรก็ตามในยุคของชีวิตสังเคราะห์ ความผิดพลาดเหล่านี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆอีกต่อไป แต่อาจเป็นทั้งปัจจัยกดดันขนาดใหญ่ และสิ่งที่เราจะกลับมาพูดถึงในส่วนที่สามนั่นคือหายนะ มีไม่กี่สาขาในชีววิทยาที่เป็นที่ถกเถียงกัน มาก เท่ากับการวิจัยเพิ่มสมรรถนะ หรือว่า Gain of Function หรือ จี โอ เอฟ พูดง่ายๆก็คือการทดลองประเภทนี้เป็นการจงใจปรับแต่งเชื้อโรคให้รุนแรงขึ้น ติดต่อกันง่ายขึ้น หรือทั้งสองอย่างพร้อมกัน ในธรรมชาตินั้นไวรัสมักต้องการ เอ่อ มักต้องแลกระหว่างความรุนแรงกับความสามารถในการแพร่กระจาย ไวรัสที่แพร่กระจายได้ง่ายมักมีความรุนแรงน้อยกว่า แต่ก็ไม่มีเหตุผลอะไรว่ามันต้องเป็นแบบนั้นเสมอไป เพื่อทำความเข้าใจว่าไวรัสอาจจะทั้งรุนแรงและแพร่กระจายได้ดีขึ้นได้อย่างไร และที่สำคัญเราจะรับมือกับมันได้อย่างไร วิธีหนึ่งในการศึกษาเรื่องนี้ก็คือลองทำให้มันเกิดขึ้นนั่นเอง อุ้ย เพื่ออะไรอ่ะ ทำให้มันเกิดทำไม การวิจัยเพิ่มสมรรถนะเข้ามามีบทเข้ามามีบทบาทตรงนี้ นักวิจัยศึกษาระยะฟักตัวของโรค วิธีที่เชื้อหลบเลี่ยงภูมิต้านทานจากวัคซีน หรือวิธีที่มันสามารถแพร่กระจายในประชากรโดยไม่แสดงอาการ การวิจัยในลักษณะนี้ได้ดำเนินการกับโรคต่างๆ รวมถึงอีโบลา ไข้หวัดสาย เอ่อ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ต่างๆ เช่น เอช วัน เอ็น วัน แล้วก็หัด โดยทั่วไปงานวิจัยเหล่านี้มีความน่าเชื่อถือและก็มีเจตนาดี ตัวอย่างที่ดีคือการวิจัยเกี่ยวกับไข้หวัดนกในประเทศเนเธอร์แลนด์และสหรัฐ เมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว โรคนี้มีอัตราการเสียชีวิตสูงอย่างน่าตกใจ แต่โชคดีที่ติดต่อได้ยากมาก นักวิจัยต้องการทำความเข้าใจว่าสถานการณ์นี้อาจเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร โรคนี้อาจกลายพันธุ์ให้แพร่เชื้อได้ง่ายขึ้นได้อย่างไร และใช้สัตว์ทดลองพวกเฟอร์เรตเพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงนี้ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ พวกเขาทำให้โรคที่มีอันตรายถึงชีวิตสามารถติดต่อได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามครับ เราไม่จำเป็นต้องจินตนาการอะไรมากมายเพื่อให้เห็นว่างานวิจัยแบบนี้อาจผิดพลาดได้อย่างไร การจงใจดัดแปลงหรือพัฒนาไวรัสในลักษณะนี้ในความเห็นของหลายคน รวมถึงตัวผมเองเหมือนกับการเล่นกับชนวนระเบิดนิวเคลียร์ วิจัยเพิ่มสมรรถนะถือเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างมาก ถึงขนาดที่หน่วยงานด้านงบประมาณของสหรัฐเคยสั่งระงับการให้ทุนสนับสนุนการวิจัยประเภทนี้ชั่วคราว แต่ในปี สองพันสิบเก้า งานวิจัยดังกล่าวกลับมาดำเนินต่อ มีหลักฐานบางอย่างที่บ่งชี้ว่าโควิด สิบเก้า อาจถูกดัดแปลงพันธุกรรม และมีข้อมูลแวดล้อมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ที่ชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ของการรั่วไหลจากห้องปฏิบัติการ ตั้งแต่ประวัติการทำงานของสถาบันวิจัยไวรัสอู่ฮั่น ไปจนถึงโครงสร้างทางชีวโมเลกุลของไวรัสเอง ทั้ง เอฟ บี ไอ และกระทรวงพลังงานของสหรัฐเชื่อว่าทฤษฎีนี้มีน้ำหนัก ส่วน ซี ไอ เอ ยังไม่มีข้อมูลสรุปที่แน่ชัด สิ่งที่แตกต่างจากการระบาดครั้งก่อนๆคือ ไม่มีหลักฐานชัดเจนที่บ่งชี้ว่าไวรัสแพร่จากสัตว์สู่คน นั่นทำให้เกิดข้อสงสัยว่า งานวิจัยด้านชีววิทยาอาจเป็นปัจจัยที่นำไปสู่การแพร่ระบาดของโรค ซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนนับล้าน ทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกหยุดชะงัก และสร้างความเสียหาย คิดเป็นมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์ ปลายปี สองพันยี่สิบสอง สถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐ หรือ National Institute of Health หรือว่า เอ็น ไอ เอช นะครับ สนับสนุนการวิจัยของมหาวิทยาลัยบอสตันที่นำไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ดั้งเดิมที่รุนแรง มาผสมกับ โปรตีนหนามของสายพันธุ์โอมิครอนที่แพร่ระบาดได้ง่ายขึ้น งานวิจัยนี้สร้างความกังวลให้กับหลายฝ่ายว่าควรถูกยับยั้งหรือไม่ แต่สุดท้ายก็ได้รับเงินทุนและเดินหน้าต่อ เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับผู้ไม่หวังดีที่นำเทคโนโลยีไปใช้ทางที่ผิด แต่เป็นเรื่องของผลกระทบที่ไม่ได้ตั้งใจจากคนที่มีเจตนาดีที่ต้องการพัฒนาผลลัพธ์ด้านสุขภาพ เป็นเรื่องของสิ่งที่ผิดพลาด เมื่อเครื่องมือที่ทรงพลังแพร่กระจายออกไป ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ผลสะท้อนกลับ ที่ตามมา และความวุ่นวายที่คาดไม่ถึง ที่เกิดจากการปะทะกันระหว่างเทคโนโลยีกับความเป็นจริง เมื่อออกจากกระดานร่างและห่างไกลจากทฤษฎี ปัญหาหลักของเทคโนโลยีที่ควบคุมไม่ได้ ก็ยังคงอยู่ แม้จะมีเจตนาที่ดีก็สุด เอ่อ แม้จะมีเจตนาที่ดีที่สุดก็ตามนะครับ ขออภัย วิจัยเพิ่มสมรรถนะมีจุดประสงค์เพื่อรักษาความปลอดภัยของผู้คน แต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องดำเนินการในโลกที่ไม่สมบูรณ์แบบ ที่ซึ่งห้องแลบอาจรั่วไหล ที่ซึ่งโรคระบาดอาจเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่อู่ฮั่นก็ตาม ความจริงที่ว่ามีงานวิจัยเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาเกิดขึ้น และอาจหลุดออกสู่สาธารณะ ก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ประวัติศาสตร์ของการรั่วไหลจากห้องแลบนั้นยากที่จะมองข้าม วิจัยเพิ่มสมรรถนะและการรั่วไหล จากห้องแลบเป็นเพียงตัวอย่างที่ชัดเจนสองกรณีของวิธีที่คลื่นลูกใหม่นี้จะนำมาซึ่งผลกระทบย้อนกลับมากมาย และความล้มเหลวที่ไม่ได้ตั้งใจ หากทุกๆห้องแลบที่มีความสามารถระดับกลางๆหรือแม้แต่นักเล่นแต่งพันธุกรรมที่ไม่มีความเชี่ยวชาญก็สามารถเริ่มทำการวิจัยแบบนี้ได้ โศกนาฏกรรมก็คงเป็นสิ่งที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ นี่คือสถานการณ์ที่ได้ถูกอธิบายให้ผมฟังในงานสัมมนาที่ผมได้กล่าวถึงในบทที่หนึ่ง เมื่อพลังและการแพร่กระจายของเทคโนโลยีขยายไปไกลมากขึ้น รูปแบบความเสียหายก็ยิ่งรุนแรงขึ้นตาม ถ้าเครื่องบินตกสักลำมันก็เป็นโศกนาฏกรรมที่น่าสลดแต่ถ้าเครื่องบินทั้งฝูงตกมันจะกลายเป็นเรื่องที่น่าหวาดกลัวยิ่งกว่า ขอย้ำอีกครั้งว่าความเสี่ยงเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจที่ไม่ดี แต่เกิดจากการใช้งานเทคโนโลยีที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ฝังตัวอยู่ในระบบหลักของสังคม การรั่วไหลจากห้องแลบเป็นเพียงตัวอย่างที่ดีของผลกระทบที่ไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งเป็นหัวใจของปัญหาการควบคุมเหมือนกับคลื่นลูกใหม่ที่เทียบได้กับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ระเบิดหรือหัวรบนิวเคลียร์ที่สูญหาย อุบัติเหตุเช่นนี้สร้างความกดดันที่คาดเดาไม่ได้อีกอย่าง และเป็นรอยแตกร้าวอีกรอยในระบบตอนนี้ อย่างไรก็ตามปัจจัยกดดันอาจไม่ได้มาในรูปแบบของเหตุการณ์ที่ชัดเจนเช่นการโจมตีโดยหุ่นยนต์การรั่วไหลจากห้องแลบหรือวิดีโอดีฟเฟก แต่อาจเป็นกระบวนการที่ค่อยๆกัดเซาะรากฐานของสังคมอย่างช้าๆและต่อเนื่อง ลองมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ เทคโนโลยีและเครื่องมือต่างๆถูกพัฒนาขึ้นเพื่อช่วยให้เราทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นโดยใช้ทรัพยากรน้อยลง แต่หากมองที่ผลกระทบในแต่ละกรณีเพียงอย่างเดียวก็อาจดูไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักอย่างไรก็ตาม อะไรจะเกิดขึ้นหากประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากเทคโนโลยีเหล่านี้สะสมไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วผลข้างเคียงที่ใหญ่ที่สุดอาจเป็นการที่มนุษย์แทบไม่จำเป็นสำหรับการทำงานอีกต่อไป โอเค วันนี้เราไว้เท่านี้ก่อนนะ เพราะว่าอีกหัวข้อมันยาวมากนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านกันต่อในวันจันทร์หน้านะฮะ กับหัวข้อการถกเถียงว่าด้วยระบบอัตโนมัตินะครับ ในหน้า สามร้อยหนึ่ง ฮะ การถกเถียงว่าด้วยระบบอัตโนมัติ โอเค ก็ก่อนอื่นขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะฮะ ใครที่ชื่นชอบหนังสือเล่มนี้ไปหาซื้อกันได้ มันค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ เอ่อ หนักมาพอสมควรนะฮะ ใครที่ชอบแนววิชาการวิชาการแบบนี้ พูดถึงผลกระทบของเทคโนโลยี ก็ลองเปิดใจอ่าน หรือฟังจากคลิปที่ผมอ่านไปก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าอ่านผิดพลาดไงก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ